พูดถึงการแถลงในวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
เปิดตัว จี ที เอช ห้าห้าเก้าค่ะ
ค่ะ ค่ะก็นับว่าเป็นสิ่งดีๆแล้วก็เป็นข่าวดีอย่างที่น้องใบตองเกริ่นนะคะสำหรับวงการภาพยนตร์ไทยนะคะที่เราจะได้เห็นน้องๆมาช่วยกันทำหนังดีๆมากขึ้นให้กับแฟนหนังไทยของเรา
สาเหตุการจับบริษัทเพราะเครียดในครั้งนี้ค่ะ
เอ่อจริงๆก็ทำเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าอย่างที่พี่เก้งบอกค่ะคือเราอยากทำคอนเทนต์ของเราให้ได้ดีที่สุดนะคะแล้วก็สิ่งที่เราทำกันอยู่คือเราก็พยายามต่อสู้กับงานของเราให้มันยกระดับให้มันดียิ่งขึ้นไปค่ะ
คือเรายังยึดแนวทางเดิม
ใช่ค่ะ เออคือมันจริงๆมันไม่ได้ถึงขั้นว่าต้องฉีกซื้ออย่างเดียวค่ะคือที่ว่าผู้กำกับเองต้องมีความที่อยากจะชอบที่ทุกคนต้องพูดค่ะเพราะฉะนั้นผู้กำกับที่อยู่กับเราแล้วก็ตั้งใจทำสิ่งที่ว่าไม่ว่ายังไงเราก็อยากจะทำให้มันเกิดขึ้น
เหมือนกับเนี่ยค่ะเราก็มีแนวคิดที่เราอยาก เหมือนกันอย่างที่ ขึ้นอยู่กับแรงบันดาลใจของผู้กำกับแต่ละคน
พอมาเป็น จี ที เอช เราต้องสร้างสิ่งใหญ่เลยนะคะคืออะไร
จริงๆมันก็เอ่อในแง่ของคนทำงานเราก็ไม่เลิกค่ะเพียงแต่ว่าแค่ในเชิงของบริษัทอาจจะลดลงเพราะว่ามันเหมือนกับว่าย่างก้าวเราก็เริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่แล้วก็พยายามทำงานด้วยด้วยความปราณีตบรรจงด้วยความตั้งใจอะค่ะใส่ใจเข้าไปเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราเองก็มีความตั้งใจอยู่แล้วว่าเราอยากเป็นคอนเทนต์ provider ที่ดีที่สุดอันที่หนึ่งเท่าที่เราทำได้ให้กับผู้ชมคนไทย
การในการเปิดนี่มีบอกที่จะพูดหรือว่าหลังจาก อะไรคะในการเปิดบริษัท
คือคือจริงๆหลังจากที่เรามีการคุยกันว่าเราจำเป็นจะต้องปิดบริษัทไปหลังจากที่ต่างฝ่ายได้คุยกันแล้วก็เราก็ถือว่าเราได้จบบทสวยงามนะคะเพราะว่าทุกคนก็ได้ออกมาพูดนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อพี่เก้งบอกว่าเดี๋ยวเก้งจะทำงานที่ดี หน้าที่ของพวกเราก็คือก็คงต้องค่อยๆเริ่มค่อยๆเริ่มคิดว่าจะทำอะไรบ้างก็เริ่มจากอย่างที่บอกค่ะคือรวบรวมคนทำงานผู้บริหารผู้กำกับดาราทีมงานที่เป็น key person ของเราที่ทำงานกับพวกเรามาตั้งแต่ day one นะคะที่สู้และเคียงข้างมาด้วยกันเพราะว่าการทำหนังมันยากค่ะอย่างที่พี่เก้งบอกคือนอกจากหั่นชีวิตคือมันใช้เวลาทั้งชีวิตนะคะในการทำงานพอเรารวบรวมได้เราก็ค่อยคิดว่าจะต้องทำอะไรพอดีในวันนั้นในวันแถลงข่าวค่ะได้พูดกันกับน้องๆไปว่าเดี๋ยวธันวาคมต้องมีอะไรบอกจริงๆแล้วมันก็เพิ่งเพิ่งได้เริ่มคิดชื่อเพิ่งมาเมื่อไม่ไม่กี่วันเนี่ยค่ะก็จะเห็นได้ว่ามันมีแค่ชื่อบริษัทอะไรก็ยังทำไม่ทันก็คงค่อยๆเริ่มต้นกันอย่างช้าๆค่ะแล้วก็เน้นหนักที่ตัวคอนเทนต์เป็นหลักค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้นี่เหมือน นะคะอะไร
คือบริษัท
คล้ายๆ
แต่ความคล้ายเดิมมันมาจากอย่างที่พี่เก้งบอกอะค่ะคือจริงเรา feel good จริงๆนะคะแล้วก็เราพยายามคิดว่าเอ๊ะอะไรคือความสุขพอดีมันจริงๆแล้วถ้าเราคุยกันในภาษาพวกเราเองคือเราคือคนไทย คือคือประเทศที่เราเล็กๆแต่เราเต็มไปด้วยความสุขแล้วเราก็มีความพึงพอใจในสิ่งที่เรามีความสุขก็เรียบง่ายแล้วก็ดีงามค่ะ
ในตอนที่มีข่าวมาโจมตีทางด้านบริษัทเหมือนกันว่าเป็นแบบเป็นทางฝั่งที่ว่าไงนี่ชี้แจงแล้ว
คืออันนี้พี่จะเสริมว่าวันที่เราได้ออกมาคุยกันนะคะในวันนั้นเนี่ยพี่ถือว่าคุณวิสูตรได้พูดประโยคที่เพราะมากนะคะที่บอกว่าในเมื่อเราเห็นดาวคนละดวงใช่ไหมคะแล้วพี่คิดว่าในแง่ของพวกพี่แล้วเนี่ยเราให้เกียรติแล้วก็เคารพนะคะในวิจารณญาณและการตัดสินใจของทางทั้งของคุณวิสูตรแล้วก็ทางศาลนะคะว่าเขาได้พูดคุยแล้วก็ทบทวนถึงแนวทางที่จะเป็นข้อสรุปออกมานะคะก็ที่เราได้แจ้งไว้นะคะแล้ววันนั้นพี่ก็มองว่าพี่ได้เห็นภาพความรู้สึกที่ดีมากในการที่คุณวิสูตรได้พูดถึงว่าเมื่อเราเห็นดาวคนละดวงแล้วก็จะต่างแยกย้ายเพื่อไปสร้างงานให้กับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยถ้าเรามองโลกในแง่ดีแง่บวกก็จะเห็นว่าคือผู้ชมภาพยนตร์ไทยก็จะมีทางเลือกมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ในวันนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าทางพี่เก้และน้องๆทุกคนก็รู้สึกขอบคุณคุณวิสูตรเพราะว่าประสบการณ์หลายสิ่งอย่างนะคะที่เราก็ได้เรียนรู้นะคะแล้วก็ในที่สุดแล้วพี่ก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่เราต่างคนต่างก็จะมาช่วยกันทำให้กับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยนะคะ
เรื่องความสัมพันธ์แล้วก็มีความ
เหมือนเหมือนเดิมค่ะวันนั้นเรายังได้ทิ้งท้ายกันว่าแม้เรามีโปรเจกต์อะไรที่ลงตัวกันเราก็จะมาทำงานด้วยกันนะคะ ไม่ค่ะพี่คิดว่าความชัดเจนอันนั้นสำคัญที่สุดนะคะในสิ่งที่คือสำหรับพี่แล้วพี่เนี่ยเคารพในข้อที่ข้อตัดสินใจเพราะว่าทั้งทางคุณวิสูตรเองแล้วก็ทางบริษัทนะคะก็เป็นคนที่รอบคอบนะคะในประสบการณ์ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะคิดอย่างรอบคอบครบทุกด้านแล้วก็เลยคิดว่าเคารพการตัดสินใจตรงนั้นและไม่ใช่ว่าเราจะไม่ไม่ทำอะไรด้วยกันอีกนะคะวันใดที่มีโปรเจกต์ดีๆเราก็จะทำด้วยกันอีก
คำถามที่เกิดขึ้น
คือคือจริงๆ จี ที เอส จบลงไปด้วยความสวยงามนะคะเราทั้งสามคนก็ทั้งสองบริษัทจริงๆก็ยังมีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะแล้วก็พี่คิดว่าวันที่เราคุยกันเราก็ได้ต่างคนต่างไปต่อสู้แล้วก็พี่ในฐานะก็ยังมีงานเหมือนเดิมค่ะคือเราไม่ได้ออกที่จะเข้าตลาด ในช่วงเวลาหนึ่งของปีนะคะแล้วก็ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นบริษัทใหม่อะค่ะพี่แค่รู้สึกว่าเราก็ใกล้ปีใหม่แล้วอะค่ะคิดว่าเราเราเริ่มต้นธุรกิจใหม่กันดีไหมอะคะสิ่งที่ผ่านไปแล้วมันไม่สามารถเรียกกลับมาได้นะคะแล้วก็วันนี้ที่ว่ามันมี จี ดี เอช ห้าห้าเก้า ที่ที่ว่ามันน่าจะเต็มไปด้วยความสนุกสนานและอารมณ์ดีก็อยากให้น้องๆทุกคนพยายามให้กำลังใจพวกพี่ในฐานะคนทำงานนิดนึงค่ะว่ามันมีสิ่งที่เราจะต้องก้าวเดินอีก
ใช่
มีหนทางมีอะไรอีกอีกนิดนึงอะค่ะก็อยากจะขอกำลังใจ พี่ๆน้องๆเราทุกคนนะคะว่าอยากให้เป็นแฟนแล้วก็ติดตามสิ่งที่พวกเราพยายามและตั้งใจจะทำให้มันดีที่สุด
ที่คุณน้าของมันมีข่าวมาเรากระทบ มีผลกระทบต่อบริษัทเราบ้างไหมครับ
อันไหนนะคะข่าว
เรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณ
คือไม่ไม่มีอะไรนะคะเพราะว่าอย่างที่พี่บอกค่ะมันจบไปแล้วอย่างดีงามค่ะด้วยคำพูดวันนั้นของพี่สุนะคะแล้วก็น้องๆที่ว่ามันจบไปแล้วอย่างดีงามแล้วเราก็ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีนะคะอยากจะให้ให้โอกาสกันส่วนแกรมมี่ที่เราจะไปกันต่อเพราะเราก็เริ่มกันมาตั้งแต่แรกแล้วก็สิ่งหนึ่งที่พวกเรามุ่งเน้นเสมอก็คือว่าการที่เราตั้งใจทำงานกันค่ะก็ขอโอกาสจากน้องๆด้วยช่วยกันสนับสนุนดีๆค่ะ
เพราะว่าทางทางพี่บูลกับพี่เล็กเนี่ยเป็นคนให้โอกาสเราค่ะตั้งแต่สิบสี่ปีที่แล้วที่เราเปิดบริษัทหุ้นซีด้วยกันแล้วก็ทำกันมา
อันนี้ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่
จริงๆวันนี้ค่ะถือว่าเปิดตัวแบบเป็นทางการแล้วก็วันที่ห้าก็เริ่มทำงานแล้วค่ะ
วันนี้ละค่ะ เราเปิดอย่างเป็นทางการอย่างเป็นกันเองกับน้องๆนะคะ
ยังเป็นกันเอง ค่ะ
ค่ะ
หวังว่านะคะก็คงต้องขอกำลังใจจากจากจากแฟนๆนะคะเพราะว่าพี่คิดว่าความตั้งใจและสิ่งที่อยากทำจะมากขึ้นไปกว่าเดิมอะค่ะจะมากขึ้นไปกว่าเดิม
หวังว่าค่ะ ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
อิสระค่ายหนังต้นต้ม
จริงๆแล้วทำงานทุกเรื่องอย่างที่พี่แก้งพูดนะคะแต่ว่าเรานับหนึ่งใหม่หมดเลยค่ะพอจะเริ่มแต่ละโปรเจกต์เนี่ยค่ะโอ้โหเขาก็จะต้องทุ่มเทกันเพราะฉะนั้นก็คงเหมือนเดิมนะคะเวลาจะทำงานก็คงจะทุ่มเทกันเต็มที่นะคะ
เพราะว่าธุรกิจหนังเนี่ยถ้าถ้าจะให้ร่ำรวยต้องทำอย่างอื่นค่ะต้องทำธุรกิจอื่นค่ะ
ค่ะ จริงค่ะที่พี่ได้บอกไปแล้ว
ต้องใจ ใจมาก่อนเลยค่ะใจค่ะ
ใจเลยค่ะ
แล้วกับทางช่อง จี ที เอส เองนะครับจะปิดไปเลยหรือว่าจะทำให้เรา
เอ่อเนื่องจากว่าพอเราไม่มีบริษัท จี ที เอช แล้วอะค่ะช่องช่อง จี ที เอช On Air ก็คงต้องต้องปิดไป
ก็จะไม่ใช้แบรนด์นั้นแล้วค่ะ
มันใช้ไม่ได้ก็ปิดไปอะค่ะแต่ว่าคอนเทนต์ต่างๆอย่างที่บอกถ้าเราเป็น
ค่ะ
content provider ที่ดีไม่ว่าจะทำละครทำซีรีส์รายการเราก็ยังมีอยู่แล้วก็เราก็พยายามไป on air ในช่องของ จี เอ็ม เอ็มซึ่งทางพี่
ค่ะ ที่เขายี่สิบห้าแล้วก็ช่องวันของเราด้วย
จี เอ็ม เอ็มให้โอกาสค่ะ
แล้วมีช่อง จี ที เอส ขึ้นมา
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะจริงๆแล้วเราเราอยากจะเป็น
ไม่มี
content provider ที่ที่ทำสิ่งที่ดีอะค่ะจริงการทำช่องมันเป็นการจับพลัดจับผลูค่ะในช่วงเวลา ค่ะ เออจริงๆเดี๋ยวนะพี่อยากโชว์รูปมากเลยใครมีมือถือที่เออคือคือจริงๆแล้วไม่มีพลอยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะจริงๆแล้วพลอยก็มาซ้อมอะไรต่างๆเพียงแต่ว่าเออในบางโชว์ค่ะมันอาจจะยากเกินกว่าเวลาที่เรามีอยู่และจริงๆแล้วในวันที่รันคิวพลอยก็มานะคะแล้วที่รู้สึกว่าเออได้เคารพในการตัดสินใจของน้องคือบางอย่างมันอาจจะทำให้น้องเกิดขาดความมั่นใจแล้วเราก็ตัดสินใจร่วมกันว่าเฮ้ยถ้าน้องไม่พร้อมอย่าเลยแล้วไม่ได้มีความโกรธเคืองรักกันดีเพราะว่า farewell party ที่หัวหินน้องพลอยก็ไป
ไปกันอยู่ด้วยตลอดค่ะ
พี่ยังมีรูป นี่ยังมีรูปกอดรัดฟัดเหวี่ยงมีความสุขเพราะว่าเราไม่ได้มีปัญหาค่ะคือที่ว่าการทำคอนเสิร์ต
ใช่
จี ที เอช ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะน้องๆนักแสดงให้ใจทุกคนให้ใจ
สปิริตสูงมากนะคะ
สูงมากค่ะแล้วก็สิ่งที่เขาทำงานที่เขาต้องมาซ้อมเพื่อพวกเราจริงๆแล้วก็เอ่อถ้าน้องเขาเกิดทำแล้วเกิดมันขาดความมั่นใจเนี่ยมันยากค่ะแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องว่าน้องถอนตัวออกไปนะคะคือเรื่องเป็นการตัดสินใจร่วมกันของพวกเราค่ะ
น้องทีละคนเอาใหม่
อะไรนะคะ
น้อง
น้องค่ะคอนเสิร์ต
อะไรนะจ๊ะ
จริงจริงจริงๆนะคะคอนคอนเสิร์ตมันก็จบลงไปแล้วนะคะแล้วคิดว่ามันก็จบลงไปแบบสวยงามเหมือนกันนะคะเราเราไม่เก็บความทรงจำที่ดีๆกันไว้อะหรอคะ
พวกเรารักกันมากค่ะ
ค่ะ พวกพวกพี่มีแต่ความรักกันอย่างเดียวเลยค่ะ
อย่างอย่าง
อย่างตามข่าวก็จะบอกว่าทางพลอยเองเขาไม่พอใจในเรื่องของเพลงแล้วก็เพลงที่เขาเล่น ด้วย
เออไม่ใช่เลยอะค่ะมันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องคือทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันนะคะการที่การที่ที่ว่าท้ายสุดจะเป็นภาพรวมมากกว่าเมื่อเราเกิดขึ้นเกิดการทำงานแล้วมันมันบางอันเราอาจจะทำยากเกินไปเพราะพี่อาจจะทำท่ายากค่ะเรื่องนี้พี่ก็ขออภัยน้องจริงๆ
คือคือพี่ขออันแทรกแบบในความเป็นผู้วงการนะคะมันไม่ได้เป็นความขัดแย้งส่วนตัวแต่มันเป็นหาเป็นปัญหาของการทำงาน
ใช่ ของการทำงาน
ยิ่งเวลาทำงานไลฟ์ค่ะเพราะพี่อยากเคยทำมาก่อนพี่มักจะคิดอะไรที่มันเยอะสิ่งใช่ไหมคะถึงเวลาหน้างานแล้วโอ้โหบางทีมันก็อันตรายบางทีมันก็ไม่เหมาะบางทีน้องเขาไม่พร้อมเอออย่างนั้นเราตกลงว่าไม่เอาดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่
พี่คิดว่าเป็นประเด็นประมาณนี้ค่ะเขาพี่
ซึ่งพี่เนี่ยก็ขอโทษน้องพลอยไปเลยว่าเอ้ยพี่ขอโทษจริง จี ที เอช อาจจะทำท่ายากเกินไปเราทำสิ่งที่เราไม่ถนัดน้องๆนักแสดงทุกคนก็เต็มที่มากแล้วก็
แต่จากนั้นน้องพลอยก็ปาร์ตี้กับเราสนุกมากค่ะ
ใช่ ค่ะแล้วก็แล้วก็พี่คิดว่าไม่แน่ข้างหน้าอีกสิบปีข้างหน้าเราอาจจะมีคอนเสิร์ต จี ดี เอช ห้าห้าเก้า ก็ได้ก็
เออ
เดี๋ยวขอแก้ตัวใหม่โอเคขอแก้ตัวกับน้องพลอยใหม่นะคะ
ก็จะออกไป ค่ะ ค่ะสวัสดีปีใหม่น้องๆขอบคุณมากๆขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ ปีใหม่